นะฮะดูที่พัฒนาขาวหมดแล้ว
อะไรครับผมอ๋อ บางทีตัดผมสั้นก็เพื่อกบเกลื่อนผมงอกนี่แหละเนาะ
หลายคนเลย
ว่าผอ.ชาติเขาแล้ว
มาชมกันต้อนรับบริษัทสีน้ำเงินขีดแดง
เอาเข้าแล้วผอ.อยู่ข้างๆก็โดน มาดูนะครับบอลคู่นี้
สำหรับประวัติการแข่งขันของทีมดอนรักนี่
เคยเจอกันมาไหม
ไม่มีเลยครับ
ฮะ
ไม่มีประวัติการแข่งขันครับ
ไม่มีเลยไง
เพิ่งมาเล่นวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็
ใช่ครับไม่ค่อยได้มา
ไม่ค่อยได้มาครับ คืนหลังมาตรงนี้โอ้พี่ไม้เขากลับมาแล้วโอ้โหเนี่ย
โอ้ย ไ
ไม่ธรรมดาด้วยออกบอลง่ายด้วยครับ
ม้ดอนลักเนี่ย
ไม้และมงคล
โอ้โหนี่ก็ตัวเก่าๆทั้งนั้น
ไป การแล้วนี่โอ้โห แม่ได้สองแล้วพยายามชอบยิงไกลๆ
วางเท้าดีครับ เอาละครับเริ่มแล้ว TNA
อยู่นี่ครับมัน
ดี
มาดูที่จ่ายไม่ถึงเพื่อนครับ
จังหวะแรกยังสั้นอยู่ยังไม่
ครับยังไม่ถึงครับให้มาที่เจ้ายะ บอลยังอยู่ที่ดอนรักโอ้แล้วจ่ายไม่ดีครับ
เอาละ
ให้บอลมาที่แตงครับให้บอยแล้วก็เดี๋ยวนี้ทันไปแล้วจับตีลงกระลับมันโอ้โหไม่ได้ครับ
ผู้ใหญ่บอกทำไม่ให้
ว่า คุณอย่าบอกว่าทางขวาเติมซ้ายเติมมาแล้วครับ
วิ่งตีรถ
เปล่ามาเลยเปล่าโล่งมา
เปล่า
เออพี่เติมเลยพี่เติมเลย
เลย
นะ ตีตั๋วเปล่ามาเลย
โยนเลยแบงค์ตรงเฮ้ยครับ ไม่ตรงครับ
ปล่อยให้ยิงไม่ได้เลย15
ตัวเอกตัวเอก แพ็งเลยแพ็งบนเลย
อสชิงครับเล่นกับผู้สาประตูอส
บอลโยนข้ามมาทางด้านซ้ายครับเป็นเกมลูกของทาง รักให้มาที่พี่ไม้มงคลโอ้บอลแรกดีเหลือเกินแล้วให้เป็นมาตามสูตรเลยครับ
โอ้โห
นี่จะเป็นบอลสนามใหญ่รู้เลยครับต้องจ่ายริมเส้น
ให้เฉือนเฉือนมาเลยนะ
เฉือนครับ
จะให้กับเจ้าเฟิร์ส
เปิดดีขยันเล่นครับ
ครับเมื่อกี้ก็เล่นให้ลำศักดิ์
ครับ บอลทางขวาทีมเอ
TNA ยังตั้งในแดนอยู่ครับ15
ก็ขยับกันน้อยครับเนื่องจากขยับไปครั้งที่แล้ว
ใช่เล่นไปแล้ว
เล่นไปรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
ตอนนี้ก็จะขยับน้อยลง
ยังไม่เห็นเลยว่าระหว่าง A กับ B ต่างกันยังไงตอนนี้ครับ
ครับแต่ดูคล้ายๆกันแล้วครับ
ผู้เล่นเหมือนเดิมเลยครับนะ
สตาฟโค้ชก็ไลฟ์สดด้วยตัวเองครับแล้วก็สั่งการแล้วให้เรียบร้อย
ใช่ครับ นี่
นี่ครับถ้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ
ความคุมเป็นของผู้ใหญ่ครับ
ใหญ่กันรอเลยครับแหมแน่ๆนี่